ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นทีมงานช่าง ช่างสุทัน ช่างหม่าว ช่างบอย ก็ได้มาตั้งร้าน นั่งร้าน เตรียมทาสีหอระฆัง เพื่อให้วัดวาอาวาสสถานที่ศาสนสถาน มีความสวยงาม ไม่ซอมซ่อ ไม่มอซอ เป็นสง่าราศี เป็นสง่าราศีต่อชาวบ้านต่อชาววัด ว่ามีศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ร่วมกันสร้างร่วมกันทำแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาสมบัติของพระศาสนาไว้ได้ ไม่ปล่อยให้เสื่อมโทรม ไม่ปล่อยให้ชำรุด ไม่ปล่อยให้ดูแล้วไม่น่า
บอยบอย
ชื่นชม
แข่งขึ้นข้างบนหน่อยแล้วเอาเนี่ยล็อกไว้อย่างเงี้ยกันลื่นแข่งขึ้นไปข้างบนหน่อย
อนุโมทนาบุญด้วยกัน ล็อก ล็อกทุกตัวเลย ล็อกทุกตัวเลย ล็อกทุกตัวเลย